สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับมื้อนี้มา เบิ่งกระต่ายนะครับ อายุ12 มื้อแล้วครับ จาก7โตว เกิดวันที่3มิถุนามื้อนี้วันที่14นะครับ ก็นับมื้อก็12มื้อแล้วครับ ยังบ่ลืมตาอยู่ครับ จาก7โตว เหลือตัวหนึ่งครับผม อันนี้เลือดลอยแน่นอนครับ เนี่ย อันนี้เลือดลอยแน่นอนครับ แต่ว่ามันเหลือตัวหนึ่งครับผม ยังบ่มื่นตาครับ อันนี้ยังบ่ปลอดภัยนะครับ12มื้อนี่ ว่าสุดท้ายแล้วนี่ต้องพ้น2เดือนนะครับ ต้องหลังจากลืมตาแล้วก็ต้องพ้น2เดือนนะครับว่า มีท้องเสียบ่อิหยังบ่นะครับ มีหลายอย่างครับ ปัญหากระต่ายเนื้อกระต่ายน้อยนี่ อันนี้ยังบ่พ้นขีดปลอดภัยนะครับ ต้องรอเบิ่งพู้นละเข้าเดือนที่3ครับ พ้นเดือนที่3นี่คือปลอดภัยแล้ว2เดือนนี้ยังปิมๆนะครับ ก็ ยังบ่มื่นตาครับ12มื้อนี่ เอาก็ถือว่าตัวนี้ถือว่าแข็งแรงกว่าหมู่ครับ รอด รอดนะ ไปไหม ให้อยู่ให้อยู่ ก็อัปเดตเรื่อยๆครับผม กระต่ายเนื้อครับ อันนี้เลือดร้อยครับตัวนี้ ดำภูพานเลือดร้อยแน่นอนเพราะว่า ก็พอก็มีเบอร์หูนะครับ แม่ก็จากภูตะวัน เป็นหยังแต่ผมบ่ค่อยลงคลิปช่วงนี้กะนี่ฮะนี่แหละครับ กะรอให้มันแบบความแน่นอน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ คิดว่าสิเหลือ สัก4 3 4ตัวนี่สุดท้ายเหลือตัวเดียวครับผม นี่รอผสมยังบ่ครบกำหนดครับ รอเบิ่งซุมนี้ เดือนกว่าแล้ว รอเบิ่งเป็นจั่งใด ให้อยู่พื้นดินจั่งซี้แหละครับ มันยังมีภูมิต้านทาน ครับคลิปนี้ขอจบลงเพียงนี้ครับอัปเดต ก็อย่าลืมติดตามครับ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phu Tai Mook เลยนะครับ สิอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ตายเนื้อ ทานอน ทาอย่างนี้